กระลิงปิงนี่ มีราคาแล้วเมื่อก่อนไม่มีราคาหรอก เมื่อก่อนราคา น้อยมาก ไม่เป็นไรปล่อยมันเถอะ อยากเข้ากล่องก็เข้ากล่อง นี่เสร็จแล้วก็เติมน้ำไปเลย
เขากล้องบังด้วยครับ บัง <laughs> จนตอนนี้บังเลยครับ
ไอ้ กลิ่นตัวเองเนี่ยอาบน้ำไหมเนี่ย
จำปี
ไป เติมน้ำที่ใจเราชอบ ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านวันนี้มาพบกันอีกแล้วในช่องนา PREECHA เมืองแมว วันนี้ พระไดกระลิงปิงมาโยมถวายมาเช้าเดี๋ยววันนี้พระจะ ไม่ได้มาทำปุ๋ยจะมาเพิ่มอันนี้ปุ๋ยที่พระทำไว้แล้วโยมเขา ขอปุ๋ย ดูให้ดีอย่าไปเล่นลูก โยมเขาขอนำปุ๋ยไปแล้วแต่เสร็จแล้วก็เหลือกากไว้มีแอปเปิลกับส้มเปื่อยหมดแล้วนี่ส้มเปื่อยหมดแล้วแต่นี่มันเป็นหัวเชื้อได้เราสามารถเอาผลไม้มาใส่เสร็จแล้วเติมน้ำต่อ เติมน้ำให้เต็ม มันสามารถ กลายเป็นปุ๋ยได้เราไม่ต้องไปหาหัวเชื้อที่ไหนแล้วไม่ต้องไปทำอะไร เดี๋ยววันนี้จะมาทำกันรถมาอีกแล้วเวลาถ่ายวิดีโอเมื่อไหร่รถมาเมื่อนั้น ขอให้เจริญ <laughs> เด็กวัยรุ่น ก็ตอนนี้ยุงเยอะหน่อยข้างหลังแบกกาว ต้นไม้ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาทำให้ดู ก็สูตรง่ายๆทำมันเรามีหัวเชื้อแบบนี้นะเราแค่ เอาหัวเชื้อที่เหลือไว้เสร็จแล้วก็เราก็เพิ่มผลไม้ไปเอาผลไม้แบบไหนก็ได้เอารสเปรี้ยวแต่มะม่วงไม่ได้นะมะม่วงมันมีไอ้แป้งเยอะ อย่างอื่นก็ได้อันนี้สามารถเอาไปใช้ฉีดต้นไม้ได้นะป้องกันแมลงมันมากินต้นไม้กระลิงปิงนี่เดี๋ยวก่อนอื่นแต่กระลิงปิงมันง่าย มันเจอน้ำแล้วเดี๋ยวมันก็เน่ามันย่อยสลายเราก็ใส่ไปเลย ใส่เท่าไหนก็ได้ วันนี้ได้มาทั้งหมดนี่ ใส่หมดเลยนี่มันเริ่มเปื่อยแล้วกระลิงปิง ก็ มันกินไม่ได้นะมันเน่ามันเปื่อยมัน นิ่มไปแล้ว กระลิงปิงส่วนมากเขาเอาไปเชื่อมเอาไปกระลิงปิงตากแดด มีคนดูด้วยอ่ะวันนี้ครูก็ไม่สบาย ก็เลยต้องใช้ ลูกชายมาถ่ายคลิปให้ถ่ายวิดีโอให้ ครูเขา โดนน้ำฝนมาหลายวันนี่รถมาอีกแล้ว หนังทั้งวันไม่ค่อยมีรถ เวลาไทยคลิปเมื่อไหร่รถมาเมื่อนั้นมันเป็นเอกลักษณ์ของพระแล้ว ต้องมีรถ เสียงรถมาเข้ามาด้วย ก็ใส่ไปเลย เพราะเรามีหัวเชื้อแล้วเราไม่ต้องไปหาหัวเชื้อที่ไหน ไอ้ของที่เราหมักไว้เนี่ยมันมีจุลินทรีย์เกิดแล้ว เราก็ใส่เข้าไปเลย ก็วันนั้นโยมเขาคอมาคอ ไอ้น้ำไปอีก เราก็ให้ไปเลย เรามีเยอะ กระลิงปิ้งก็ทำได้นะของเปรี้ยวเนี่ย ของเปรี้ยวเอามาทำได้เปลือกมะนาวอ่ะเปลือกมะนาวที่เรา บีบเอาน้ำไปแล้วนะเอามาทำแบบนี้ได้เปลือกมะนาวนะเปลือกมะนาวเปลือกส้ม ส้มโอยังไม่เคยทำ ส้มโอเปลือกมันใหญ่ส้มโอส่วนมากก็เปลือกส้มโอเอาไปเชื่อม เปลือกส้มโอเชื่อม แช่อิ่ม กระลิงปิงนี่ มีราคาแล้วเมื่อก่อนไม่มีราคาหรอก เมื่อก่อนราคา น้อยมาก ไม่เป็นไรปล่อยมันเถอะ อยากเข้ากล่องก็เข้ากล่อง นี่เสร็จแล้วก็เติมน้ำไปเลย
เขาก็บังด้วยครับ บัง <laughs> จนตอนนี้บังเลยครับ
ไอ้ กลิ่นตัวเองเนี่ยอาบน้ำไหมเนี่ย
จำปี
ไป เติมน้ำที่ใจเราชอบ ก็ใส่ไปเลย ยุงเยอะไปหน่อยช่วงนี้เมื่อวาน ฝนตก ยุงเยอะเนี่ยเสียงรถไหม้แล้ว ตามเคย โอ้ยเต็มแล้วนี่ใส่ให้เต็มเลยเนาะ เพราะเป็นหัวเชื้อแล้วมันเป็นจุลินทรีย์แล้วมันมีจุลินทรีย์อยู่แล้วก็เติม แล้วนี้สามารถเอาไปฉีดต้นไม้ได้ป้องกันเพลี้ยลง เพลี้ยนี่ถ้าไปเกาะที่ไหนอะเกาะต้นมะม่วงอะมะม่วงกลับตายอะ เพลี้ยสีดำๆเราก็ใส่ไป ที่เหลือก็ปิดฝา ยังไม่ได้ปลูกต้นอะโวคาโดเลยแต่ หัวเล็กอะหัวเล็กมันใหญ่กว่าดูแล้ว ออกต้นใหญ่มากกว่าหัวใหญ่นะ เดี๋ยวจะปลูก สูตรแบบนี้มันช้าสูตรแช่น้ำมันช้า แบบแช่น้ำมันช้า ก็ คลิปนี้ แค่มานำเสนอ ว่า กากปุ๋ยที่เราทำแล้วทำไปแล้วเราเอาน้ำไปใช้แล้ว กากมันเหลือเนี่ยเราไม่ต้องไปทิ้งเราสามารถหาผลไม้หาของเปรี้ยวมาใส่เสร็จแล้วเติมน้ำเข้าไป เราไปหมักทิ้งไว้อาทิตย์นึงก็ใช้ได้แล้วเพราะมันมีหัวเชื้ออยู่ก็ คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดติดตามให้ช่องนา PREECHA เมืองแมวด้วย ก็คลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอเจริญพรยุงเยอะ